ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม จี ซี Gamer วันนี้ ผมก็จะมาเอ่อแจก shader นะครับ ที่ แรมหนึ่ง <laughs> ที่ก็เล่นได้ แต่ว่าอ่ามันจะอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ผมก็จะมาแจก shader ผมมาทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่าง โอเค ไปดู shader กันเลยดีกว่า อ่า shader ที่ผมใส่ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เนี่ยว่านี่นี่แบบนี้ Kamii Shader ใช่ไหมเออใช่ โฟร์ พี อี สำหรับมือถือ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่าง แล้วก็นี่ Realight เอ่อ แสงแบบ แสงแบบ เอ่อ แสงมัน ซึ่งแสงปกติในเกม Minecraft เนี่ย มันจะไม่สว่าง มันจะไม่ มัน มันจะไม่เรืองแสง แต่ว่าอันนี้เรืองแสงไง <laughs> ถ้ามันสมจริงขึ้นเดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างอีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ที่ผมไม่ใช้ก็เพราะว่ามันทำให้บล็อกเพชรกับบล็อกบล็อกต่างๆมันไม่เงาครับ ผมก็เลยไม่ใช้มัน เอาละเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า ถ้าเข้ามามันก็จะเป็นแบบเออมันก็จะเป็นฉากที่ผมนั้นเคย เอ่อ ถ่ายไว้ตรงหน้าปกคลิปนะ ผมทำปกคลิปได้แล้วนั่นแหละ <laughs> มันก็จะเลือกแหลกหน่อยนะ แต่ก็ไม่แหลกถือก็ แต่ก็ไม่ถือก็แหลกมากเกินไป โอเค ได้เวลาเล่นต่อ อืม อันนี้ผมแค่สร้างเล่นๆนะครับ <laughs> แค่สร้างเล่นๆเฉยๆของแท้มันอยู่นี่ มันจะแหลกๆหน่อย เพราะว่ามือถือผมแรมแปด อันนี้แรมแปดนะเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะเป็น shader ที่น่าที่น่าจะดีที่สุดแล้วนี่คือน้ำ ใช่ นี่คือน้ำนะครับ ผมจะพาไปดูน้ำ ว้าว สุดยอดมาก ลงไปในน้ำ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันต้องหันหน้าขึ้นไปข้างบน มันจะหายแหลก <laughs> มันจะหายแหลกหน่อยๆอ่ะ แล้วนี่คือน้ำที่เรามองข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คล้ายๆพิกเซล แต่ว่าเขาทำพิกเซลมาละเอียด แล้วนี่คือใต้ล่างน้ำจะเป็นแบบนี้ แล้วก็บล็อกเนี่ยมันจะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบล็อก นี่บล็อกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็บล็อกอันนี้ก็สามารถ ไม่ใช่ดิ มันจะมี อยู่เอิ่มสองบล็อกบางที่น่าจะใช้ได้เดี๋ยวอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะขอหาแป๊บนึงโอ้เนี่ยเจอเร็ว นี่ ส่วน redstone ผมก็สงสัยมานานแล้วผมไม่ได้เอามาวางเลยไม่รู้มันจะเรืองแสงไม่ไม่ไม่รู้มันจะเงาหรือเปล่านะ มันคงไม่เงาหรอก มันไม่เงาหรอก <laughs> ไม่ใช่วางผิดอีกแล้ว นี่ เห็นไหมมันมีเงาเงาด้วย นี่เงาเงานะ โอเค อันต่อไปก็คือบล็อกอันง่ายบล็อกเหล็ก โอเค block of iron นี่ ลองมองดูดีๆขอบขอบมันนั่นนะขอบขอบไปแถวนั้นขอบขอบมันนั่นน่ะ มันจะเอ่อมีก้อนเมฆโผล่มานิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่มีแน่ๆเลยใช่ไหมใช่นี่ไม่มีนะครับ โอเค เราไปกันต่อ <laughs> ต่อไปเป็นที่เรื่องเงานะครับ เงาก็จะเอาต้นไม้กันละกันนะ อันนี้ผมแค่สร้างมาเล่นๆเฉยๆ <laughs> เงาเอาต้นไม้เป็นหลัก เพราะว่าต้นไม้มันเงามันก็บังดี <laughs> แหลกๆหน่อยแล้วนี่คือเงานะ นี่คือเงา แล้วก็ทำแบบนี้ <laughs> เอ่อ มันก็ทำแบบนี้ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นนะ อาจจะเป็นที่ไม่รู้เดี๋ยว <laughs> ช่างมันเถอะทำไมไม่ขึ้นยังไม่รู้เลย เอาละไปต่อ คลิปเนี่ยอาจจะยาวหน่อยนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยแหลก หันไม่ติด โอ้ หันติดละ โอเค เราก็จะพาไปดู พาไปดูอย่างอื่นนะครับที่ ไม่ใช่ผมรีวิว <laughs> ไม่ใช่เด็กผมจะพาไปดูอะไรที่มันดีกว่านี้ แต่เป็นเกี่ยวกับ shader นี่แหละ แต่ผมจะพาไปดูอะไรที่มันดีกว่านี้นะ ก็ ก็คือเป็น slideshow ภาพไปแหละ <laughs> เอาละ เจอกัน ในภาพ slideshow นะจ๊ะ